เอ้ยขอบคุณคลิปต้นฉบับจากโทโฮแอนิเมชันด้วยนะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่พวกเราจะได้ปัดเป่าเขาสักทีหนึ่งอะนะ ลิกะจัง อสูรร้ายในร่างหญิงน้อย
เอ็งเข้าไปในเมืองนะ เอ็งสิลืมนะ ซื้อข้าวซื้อปลาเมืองกรุงมาฝากอ้ายด้วย
ฉันเป็นคนที่จะสัมภาษณ์นายเข้า Part-Time อะนะ ครับ ก่อนอื่นเลยนะแอล
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายทำงานผมชื่อยูตะคนละเรื่องครับจาน
เอาเอาขอจริงเหรอขอโทษขอโทษ เอ้ยเจ้าหมอนั่นน่ะมันไม่ให้โอทีพวกเรา มาสามเดือนแล้ว
พ่อผมทำงานอยู่สาธารณสุข
มันเกี่ยวอะไรฟะ
นี่มาถึงก็ต้องคอสเพลย์ก่อนเลย โอ้โหค่าชุดนี่ยังไม่รวมค่าตากล้องนะเนี่ยสี่พันห้าแล้ว
ข่อยสิอยากลองกินสเต็ก เห็นเขาสิว่ามันแซ่บ เอ็งอย่าลืมซื้อมาฝากอ้ายเด้อ
อาชิบบ่ต้องห่วงลิกะเฮาสิซื้อตำบักหุ่งไปฝากแกเอง
ฉันได้ยินข่าวมาว่ามีเด็กบางคนโดดเรียนไปจากสถานที่แห่งนี้ ฉันจะต้องมาจัดการไงล่ะ
โอ้ย จากใจพี่รังไม่ได้และแม้
I don't know why คราวไซโอ้บูสกีหายไปครึ่งตำบลข้าใช้แม็กไม่กลัวหรอกเข้ามาเลย ไอ้น้อง ผลการต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นจะเป็นยังไง เพื่อแย่งพลังที่ริกะมีนั้นออกมา ก็คือริกะจะนอกใจยูตะหรือเปล่าติดตามได้ในมาห้าเวสผนึกมารภาคศูนย์รอบพิเศษ ไม่ใช่รอบพิเศษ รอบประเทศเขาเฮ้ย วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนเจ็ด เอ้ยเดือนสิบสองเพียงสมองอะ